ปัจจุบันวิวัฒนาการด้านธุรกิจเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่องทำให้เรามุ่งมั่นในการพัฒนาระบบโครงสร้างในด้านต่างๆ ให้มีคุณภาพ เพื่อรองรับต่อความเปลี่ยนแปลงด้านวิศวกรรมต่างๆ ในอนาคตอยู่เสมอ บริษัททีมารีโนเวชั่นเอนจิเนียริ่งจำกัด ให้บริการด้านวิศวกรรม อาทิเช่น งานก่อสร้าง งานระบบไฟฟ้า ระบบปรับอากาศและระบายอากาศสำหรับโรงงานอุตสาหกรรม โรงแรม อาคารสำนักงาน ห้างสรรพสินค้า โดยครอบคลุมทั้งการออกแบบและคำนวณ เพื่อตอบโจทย์ทุกความต้องการของลูกค้า โดยมีทีมวิศวกรที่เชี่ยวชาญและมากประสบการณ์ จึงมั่นใจได้ในทุกขั้นตอน บริษัททีมารีโนเวชั่นเอนจิเนียริ่งจำกัด สำนักงานใหญ่ตั้งอยู่ที่อาคารเลขที่ 27/8 หมู่ 16 ตำบลลำลูกกา อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี จากประสบการณ์ที่ยาวนานกว่า 10 ปี โดยมีวิสัยทัศน์และนโยบายคุณภาพ คือ มุ่งมั่นพัฒนาทีมงานและบุคลากรให้มีความเชี่ยวชาญในทุกๆด้าน ทำให้มีการวางแผนงานอย่างมีระบบ รวมถึงประสานงานได้อย่างรวดเร็วและต่อเนื่อง ทั้งควบคุมคุณภาพของงาน และคัดสรรวัสดุที่ใช้ในการก่อสร้าง และเครื่องมือที่ทันสมัย รวมถึงส่งมอบงานที่ได้คุณภาพ และตรงตามเวลาที่กำหนด โดยเน้นที่ความพึงพอใจของลูกค้าเป็นหลัก และความเป็นมืออาชีพที่ต้องเข้าใจหลักการ และวิธีการทำงาน พร้อมทั้งซื่อสัตย์รับผิดชอบ และมีจรรยาบรรณเพื่อก้าวสู่การเป็นผู้นำในทุกๆด้าน งานระบบก่อสร้าง เราให้บริการงานก่อสร้างตั้งแต่งานฐานราก ซึ่งเป็นส่วนสำคัญเพื่อก่อให้เกิดโครงสร้างที่แข็งแรงต่อสภาพดินฟ้าอากาศ โดยเฉพาะในส่วนของโครงสร้างเสาเข็ม เพื่อความปลอดภัยจำเป็นต้องให้ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางอย่างวิศวกรเป็นผู้คำนวณความเหมาะสมในการก่อสร้าง งานระบบต่างๆ อาทิเช่น งานระบบปรับอากาศและระบายอากาศ ทั้งระบบ Air Cool และ Water Cool ระบบ Split Type และระบบ VRF Variable Refrigerant Flow มีความสำคัญต่องานอุตสาหกรรม และอาคารสำนักงานเป็นอย่างมาก การเลือกใช้งานให้เหมาะสม และมีประสิทธิภาพ จะต้องมีผู้เชี่ยวชาญให้คำแนะนำ โดยบริษัททีมารีโนเวชั่นเอนจิเนียริ่งจำกัด มีวิศวกรและทีมงานที่เชี่ยวชาญ ทั้งออกแบบและติดตั้งครบวงจร งานท่อดักหรือท่อส่งลมเย็น มีส่วนสำคัญอย่างมากในการนำพาลมเย็นไปจ่ายในส่วนต่างๆในพื้นที่ โดยต้องคำนึงถึงขนาดและวิธีการติดตั้ง รวมถึงลักษณะการใช้งานเพื่อประสิทธิภาพและความเหมาะสม รวมถึงงานระบบ Exhaust and Fresh Air และระบบ Kitchen Hood โดยเรามีทีมวิศวกรคำนวณ Flow และ Static Pressure ทั้งระบบท่อน้ำและระบบท่อส่งลมเย็น และการเลือกใช้ Equipment ที่มีความคุ้มค่าต่อการลงทุน งานระบบไฟฟ้าและระบบไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ ในปัจจุบัน ระบบไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ หรือโซลาร์เซลล์เข้ามามีบทบาทและความสำคัญในการผลิตพลังงานเป็นอย่างมาก เพื่อทดแทนการใช้พลังงานไฟฟ้าและลดค่าใช้จ่าย เราให้บริการจัดหาและออกแบบพร้อมติดตั้งระบบผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์แบบครบวงจร รวมถึงให้คำปรึกษา วิเคราะห์ ความคุ้มค่าของการลงทุน รวมถึงระบบไฟฟ้าทั่วไปของอาคารสำนักงาน หรือโรงงานอุตสาหกรรมได้อย่างมีประสิทธิภาพ งาน built-in นอกจากงานโครงสร้างในการก่อสร้างแล้ว ทางบริษัทยังมีทีมวิศวกรด้านสถาปัตยกรรมภายใน เพื่อรองรับการออกแบบ built-in และการตกแต่งในรูปแบบต่างๆ โดยเน้นตอบโจทย์ตามความต้องการของลูกค้า ด้วยการดำเนินงานที่ซื่อสัตย์รับผิดชอบ และมีจรรยาบรรณจึงสามารถให้บริการลูกค้าได้อย่างดีตลอดมา จึงทำให้ได้รับความไว้วางใจจากลูกค้าเป็นอย่างดีเสมอมา รวมถึงลูกค้าที่เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ด้วยประสบการณ์ที่ยาวนานทำให้บริษัทมีความพร้อมในทุกด้าน ไม่หยุดนิ่งที่จะพัฒนา จึงรู้ถึงทุกปัญหา และสามารถจัดการแก้ไขปัญหาต่างๆ ในการทำงานได้อย่างดี เพราะทุกความต้องการของคุณ มั่นใจให้เราดูแล ทุกบริการมีครบ จบได้ในที่เดียว